เอาไปนี่ เฮ้ย ฝั่งนี้ มองฝั่งนี้ ไป
มีคืนที่ฝนร่วงหล่นจากฟ้า ได้แต่ภาวนาให้เธออย่าท้อใจ แม้วันนี้จะโหดร้าย แม้คำว่ารักยังกัดกินใจ แต่อีก
เราไม่สามารถ
ไปไม่ได้
เราไม่รู้จะช่วยใครได้แล้ว คนเยอะมาก ตอนเนี้ยคนเยอะมากที่ต้องการออกจากบ้าน
เดี๋ยวมาช่วย เดี๋ยวมาช่วย เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา
พี่ถ่าย ผู้ใหญ่ดูอ่ะ พี่ต้องให้ผู้นำประเทศดูเนี่ยแบบนี้โอ้โหนะ
กำลังเราไม่พอ กำลังเราไม่พอใช่ไหม ทุกคนต้องการตอนนี้ทุกคนต้องการ มัน ทุกคนกำลังจะตายหมดแล้ว
ออกซ้ายเดี๋ยวออกซ้ายออกซ้ายเราพี่ ออกซ้ายตีวงครับ
เหี้ย